สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็ลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial นั่นเองนะจ๊ะก็ subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะ แล้วก็ฝากแพลตฟอร์มใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกัน Instagram หรือว่า IG ของเราเจ๊ดำ _official นั่นเองในหอยหลอดนะเอาวันนี้ยังคง Made in England กันต่อไปยาวๆเลยกันแล้วกับเรื่องเล่าเซ้าซี้นั่นเองนะจ๊ะ เอ้าวันนี้เนี่ยนะโอ้โหเมื่อวานนี้ไปดูมาเกมบิ๊กแมตช์หยุดโลกนัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดท้ายตาอยู่จะฆ่าไปแดรกสมังสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้กลายเป็นจ่าฝูงแล้วหลังจากเมื่อคืนนี้นะจ๊ะพิมูมาหามนั่นโจไงผมแชมป์รู้การรู้เสียมรู้เสียมรู้เก่งรู้คาร์ครับ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะก็เสมอกับเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-1แบบที่เกมโคตรจะคุณภาพฉันดูในสนามโอเคสนุกจริงๆเหนือแค่เลยแบบชิงไหวชิงพลิบชิงเหลี่ยมกันนะแล้วก็ครึ่งแรกเป็นของซิตี้ครึ่งหลังเป็นของลิเวอร์พูลแล้วก็เกือบจะเป็นผู้ชนะด้วยกันทั้งสองฝั่งนะซิตี้ก็มียิงชนเสาชนคานนะส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะก็มีโอกาสจ่อจากหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์สแต่ก็ทำประตูไม่ได้ก็แบ่งแต้มกันไปนั่นเองโอ้โหเมื่อวานเกมสนุกมากก็เดี๋ยวรอติดตามชมในเจ๊ดำนำพาแล้วจะนำถ่ายไว้บานเลยนะสำหรับ vlog ของเจ๊ดำนะแต่ตอนนี้ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่คู่หนึ่งก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะลีกฝรั่งเศสนะเมื่อคืนปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอกับแรงไป 2-2 บุนเดสลีกาเยอรมันนะจ๊ะห้างขายยาเบอร์เลอร์คูเซนยังคงร้อนแรงนะพวกแกนะเอาชนะทางด้านของวอล์ฟบวกไปสบายๆ 2-0 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนะมิลานก็ชนะเอมโปลี 1-0 นะจ๊ะยูเว่เสมออตาลันตา 2-2 และคู่ดึกฟิออเรนติน่ากับโรม่าก็แบ่งแต้มไปหลังจากเสมอกัน 2-2 ลาลีกาสเปนคู่เดียวไปเลยก็แล้วกันเรอัลมาดริดถล่มเซลตาบิโกยับเยิน 4-0 พูนสวัสดิ์ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนะจ๊ะอาร์เซนอลวิลล่านะจ๊ะก็แพ้คาบ้านให้กับพรรคพลังประชาไก่ธนวัฒน์ไป 0-4 ไบรตันเฉือนนอตแทมฟอเรสต์ไป 1-0 เวสต์แฮมยูไนเต็ดทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่ในบ้านตัวเอง 2-2 แล้วก็คู่ดึกอย่างที่บอกไปพิพรีลิเวอร์พูลเสมอกับเรือรบสีฟ้าไป 1-1 แบบโคตรมันนะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวกับฟุตบอลกันบ้างกันละกันนะเริ่มที่ควันหลงบิ๊กแมตช์ก่อนเลยลิเวอร์พูลดวลกับซิตี้นะจ๊ะหลังจากเสมอกัน 1-1 เนี่ยนะมันมีจังหวะกังขาในช่วงท้ายเกมที่เจเรมี่โดมึง <laughs> เจเรมี่โดกูเนี่ยนะไปกระโดด superkick drop kick เข้าที่ยอดอกนี่เฉียวๆแถวๆนี้ของอเล็กซิสเดอะแชมป์โลก 2022 แม็กกาลิสเตอร์แต่สุดท้ายไม่เป็นจุดโทษซะงั้นเนี่ยเล่นเอา JK เยนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มอนนี่ยั่วเหมือนกันนะก็พูดตรงๆอ่ะแบบระบายออกมาเลยว่าที่ไหนในโลกนี้ลูกนี้ยังไงก็ต้องเป็นจุดโทษยกเว้นเกมที่แอนฟิลด์นั่นเองนะจ๊ะโดย JK เนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยบอกว่า จุดโทษ 100% นะโอบอกตรงนี้เลยนะจังหวะแบบเนี้ยในทุกพื้นที่ของสนามในฟุตบอลทุกที่เลยนะแน่นอนนี่คือการฟาวล์ 100% และต้องเป็นใบเหลืองด้วยซ้ำนะทุกคนเนี่ยนะที่รอบตัวอัวเนี่ยนะนั่งดูเกมอยู่ดูภาพช้าย้อนไปย้อนมาเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันเลยนี่คือจุดโทษชัดเจนแต่สุดท้ายมันไม่ชัดเจนสำหรับผู้ตัดสินซะงั้นอัวก็งงแต่เกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะโอ้โหครึ่งหลังเนี่ยลูกทีมของอัวเนี่ยเล่นได้อย่างดีที่สุดเลยในการดวลกับทีมระดับแมนซิตี้นะทีมของอัวเนี่ยไม่เคยครองบอลมากกว่าทีมของอีเป๊ปมาเลยนะโดยเฉพาะเกมเนี้ยครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหลูกทีมของอัวนี่สุดๆจริงๆเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วก็อัวก็มีความสุขนะกับฟอร์มการเล่นทั้งหมด10นาทีแรกเราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่จากนั้นเราก็ค่อยยกระดับดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเป็นว่าผลการแข่งขันมันไม่เป็นตามที่เราต้องการก็ตามแต่อัวก็ happy กับฟอร์มการเล่นของลูกทีมเอาตามนี้จะดำเห็นด้วยครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเล่นแบบเกร็งๆหน่อยแต่ครึ่งหลังนี่ลิเวอร์พูล dominate เลยเรียกว่าพับสนามเลยซิตี้นานๆจะเล่นโต้กลับใส่ทีมอื่นปกติมันจะครองบอลบุกใส่ชาวบ้านเขาก็ถือว่าเป็นเกมที่เยนคล็อปจัดทีมแก้เกมได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนเป๊ปเองเนี่ยมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วเพราะนั้นนี่คือเกมคุณภาพก็แบ่งกันไปฝั่งละ1คะแนนนั่นเองนะจ๊ะแต่เกมคืนวันก่อนวันเสาร์คุณภาพกว่านะยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ได้3แต้มนะแต่ซิตี้กับลิเวอร์พูลก็แบ่งคนละแต้มเองก็เห็นไหม <laughs> เอาไปต่อที่เป๊ปกันบ้างแล้วกันออกมายกย่องนะศัตรูที่รักหรือว่าคู่แค้นตลอดกาลหรือว่าคู่ปรับจะใช้คำว่าคู่แค้นก็ไม่ใช่คู่ปรับก็แล้วกันเป็นคู่แข่งที่แบบถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะสำหรับเยอร์เกนคล็อปนั่นเองนะยกย่องเหลือเกินสำหรับเป๊ปบอกว่านี่แหละทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ดีขึ้นที่เก่งขึ้นนะและเป็นการเจอกันในครั้งสุดท้ายกับพรีเมียร์ลีกของทั้ง2คนด้วยนั่นเองหลังจากคล็อปจะอำลาตำแหน่งในช่วงจบซีซั่นนี้นะโดยเป๊ปพูดแบบนี้หลังจบเกมเสมอ 1-1 กับลิเวอร์พูลนะจ๊ะเป๊ปบอกว่าก็มีช่วงเวลาดีๆทั้งสองฝั่งแหละทั้งเราทั้งเขานั่นแหละโอ้โหแต่ว่าเราเองเริ่มต้นได้ดีนะแล้วการมาเยือนสนามแห่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดออกสตาร์ทให้ดีที่สุดนะเรารู้ดีว่ามันยากแค่ไหนกับการเยือนแอนฟิลด์เนี่ยนะช่วงเวลาที่ตึงเปรี้ยเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนี่มันไม่ใช่เกมที่ซิตี้จะ control หรือควบคุมทุกอย่างได้นะต้องให้เครดิตลิเวอร์พูลเลยพวกเขาดีมากและพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยนะมันเหลือเชื่อเลยกับผลการแข่งขันแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหเป๊ปรู้นะว่ายากกับการที่จะมาแอนฟิลด์และเก็บชัยชนะออกไปเนี่ยนะลูกทีมของเป๊ปก็ทำทุกอย่างและก็ต้องให้เครดิตคู่แข่งด้วยนะและเราก็โชคดีที่เรามีแต้มกลับออกมานะส่วนพี่ JK เนี่ยนะโอ้ยเดี๋ยวพี่ JK ก็กลับมาเขารักงานผู้จัดการทีมจะตายไป แต่จะพูดยังไงล่ะเอางี้แล้วกันนะพูดง่ายๆนะพี่ JK ทำให้เป๊ปเนี่ยมีทีมที่ดีขึ้นทำให้เป๊ปเนี่ยเป็นกุนซือที่เก่งขึ้นที่ดีขึ้นเพราะนั้นเป๊ปหวังว่าพี่ JK จะกลับมาเพราะว่าฟุตบอลของเราเนี่ยวงการเราเนี่ยนะต้องการคนแบบพี่ JK character บุคลิกแบบเนี้ยต้องการแบบนี้ใช่เลยนั่นคือเป๊ปก็อวย JK กันแบบคมๆเลยนะจ๊ะทีนี้มันก็มีซีนอารมณ์เล็กน้อยเกือบจะดราม่าหรือเปล่านี่จะดำไม่แน่ใจแต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าก็ออกมาดับเทียนดับไฟไม่ให้ลามทุ่งไปกับการเปลี่ยนตัวเควินเดบรอยน์ในกระเทย playmaker ทีมชาติเบลเยียมออกจากสนามนาที 69 นะแล้วก็ส่งทางด้านของมาโดโควาซิชลงไปเพื่อครองบอลมากกว่าทำให้เดบรอยนี่ออกมาในยั่วหัวฟัดหัวเหวี่ยงเป๊ปต้องเข้าไปอธิบายเลยว่าเฮ้ยไอ้หนูเชื่ออานะลูกนะอาเนี่ยอยากจะให้เองออกมาก่อนเพราะอยากจะครองบอลในสนามอะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็ไม่มีอะไรในกอไผ่นั่นเองโดยเป๊ปบอกถึงจังหวะนี้นะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าก็เป็นเรื่องดีนะเป๊ปก็มองว่ามันเป็นเรื่องดีที่ เกมถัดไปเนี่ยเราจะพิสูจน์ในเรื่องนี้กันเราต้องการนักเตะบางคนที่ลงสนามไปเพื่อเก็บบอลมันไม่เกี่ยวกับเรื่อง pressing เลยมาเตโอเนี่ยทำได้ดีมากในเรื่องการเก็บบอลเนี่ยนะเราพอใจกับเดบรอยอยู่แล้วและนี่ไม่ใช่ปัญหาพวกเราที่นี่ทุกคนโอเคนั่นก็คือคำอธิบายจากเป๊ปนั่นเองว่าเขาแก้เนี่ยเขาไม่ได้ถอดออกชุยๆเขาถอดออกเพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงต้องการครองบอลเพื่อให้เกมเนี่ยมันนิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะไปดูกันที่พรรคพลังประชาไก่ทอนมอสเปอร์ของลุงแอนช์ปอเตโคกลู <laughs> ปอเตโคกลูนะจ๊ะหลังจากล่าสุดบุกถล่มแอสตันวิลล่า 4-0 และหนึ่งในนักเตะแกนนำของทีมอย่างเจมส์แมดิสันเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีเหลือเกินนะโดยแมดิสันเนี่ยบอกโอ้โหการชนะวิลล่าเนี่ยนะสำคัญมากและจะเก็บชนะไปทีละนัดทีละนัดทีละนัดและจะลุ้นไปที่แชมเปี้ยนส์ลีกไปเรื่อยๆนั่นเองนะโดยแมดิสันให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport แบบนี้เขาบอกว่า แมตเองก็รู้สึกว่าเราพอใจนะกับ3คะแนนที่เราได้มาจากเกมนี้นะแต่ว่าเกมเนี่ยมันสำคัญมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตารางคะแนนนะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องการ3แต้มและแมตเองกับเพื่อนๆก็มีความสุขนะเราทุ่มเทอย่างหนักตลอดทั้งสัปดาห์นะกับการที่จะลุ้นเก็บ3คะแนนในเกมนี้เนี่ยนะและนี่คือชัยชนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรื่องฟุตบอลของเราเนี่ยเรายิงประตูได้ในช่วงท้ายๆเนี่ยได้บ่อยมากนั่นแปลว่าอะไรเราพร้อมจะลุยในทุกๆนัดหลังจากนี้เพราะว่าทีมที่ไล่ตามจะได้ไล่ตามไม่ทันส่วนเราเนี่ยนะจะได้ไล่ทีมข้างบนให้ทันด้วยนั่นเองเอางี้ว่านไปทีละเกมทีละเกมทีละเกมกันแล้วกันนะจ๊ะก็ขอโทษนะคำตอบของแมทมันก็ซ้ำๆเดิมๆแหละว่าเราจะไปกันทีละเกมทีละเกมทีละเกมนั่นเองนะจ๊ะตามนั้นแหละทั้งหมดคือเราต้องโฟกัสไปที่ชัยชนะของเราเท่านั้นเท่านั้นและก็เท่านั้นนั่นคือเจมส์แมดิสันให้สัมภาษณ์ตามสไตล์นะจ๊ะอ้าวไปดูกุนซือทีมแพ้อย่างวิลล่าคาเฟ่นะจ๊ะเอสตันวิลล่านะอูไนเอเมรี่คนอู่ทองเนี่ยก็ออกมายอมรับบอกโอ้โหนักเตะวิลล่าต้องคุมอารมณ์หน่อยมันเดือดเกินไปนะสุดท้ายเนี่ยแพ้สเปอร์ 0-4 แบบที่เหลือนักเตะ10 คนจากการโดนไล่ออกของจอห์นแม็กกินนั่นเองนะจ๊ะโดยอูไนเอเมรี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าพวกเราเนี่ยก็สู้กันได้ดีแล้วพวกเขาหาโอกาสได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่เราเนี่ยจบไม่คมนะและพวกเขาเนี่ยก็เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเราเนี่ย control เกมไม่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้เลยในแผนที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราต้อง control เกมสิแต่สุดท้ายเนี่ยนะเราทำได้แค่นิดเดียวครึ่งล่างเนี่ยเราเสียประตูด้วยโอ้โหมันบ้าบอคอแตกมากเลยการเก็บผลการแข่งขันมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกเราไปเสียประตูแบบเนี้ยแล้วเราต้องคุมอารมณ์ให้อยู่ด้วยนะโดนซ่องสู้เนี่ยนักเตะต้องมีอารมณ์ที่ดีมีวุฒิภาวะที่โอเคเนี่ยเราไม่เฉียบขาดไม่เฉียบคมไม่ดีกว่าคู่แข่งเลยมีหนำซ้ำเนี่ยเราคุมอารมณ์ไม่อยู่โดนใบแดงเนี่ยมันน่าผิดหวังนั่นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่ให้สัมภาษณ์ถึงใบแดงของจอห์นแม็กกินแล้วก็แท็กติกที่วางลงไปมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยถึงให้แพ้สเปอร์ 0-4 นั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่กุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำกันหน่อยก็แล้วกันหลังจากชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 เนี่ยแม่ชักเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อวยแบบคมๆไปที่องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนวัย 27 ปีที่เขาซื้อมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์เนี่ยช่วงแรกก็ตูปัดตูเป๋โดนวิพากษ์วิจารณ์ช่วงหลังตั้งแต่พ้นปี 2023 เข้าสู่ปี 2024 เฮ้ยฟอร์มมันก็ดีขึ้นดีขึ้นอาจจะดำก็ยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยวางใจแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นการออกบอลการเปิดบอลก็เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วและการเซฟก็กลับมาไม่พลาดลูกง่ายๆลูกยากๆก็พอมีเซฟให้เห็นอยู่บ้างเนี่ยเล่นเอาเทนฮากบอกว่านี่แหละจะพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังเฮ้นั่นมันถนนจะยกระดับและพัฒนาตัวเองขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีกแน่นอนนะโดยโอนาน่าตอนนี้เก็บไป8 clean sheet แล้วน้อยกว่าดาบิดลาปู <laughs> ดาบิดลายาของอาร์เซนอลอยู่1 clean sheet ก็มีโอกาสลุ้นถุงยาง <laughs> ถุงมือทองคำในซีซั่นนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าฮากบอกเลยนะตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยโอนาน่าเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆในลีกนะแต่ตอนเริ่มต้นแล้วเขาดีขึ้นนะจากตอนเนี้ยเราเห็นละนะว่าเขาทำได้ดีเวลาเขาสบายใจเขารู้สึกผ่อนคลายเนี่ยฟอร์มการเล่นของเขากำลังดีวันดีขึ้นและฮากมั่นใจว่าเขาจะเก่งได้มากกว่านี้อีกนะมันยังมีช่องว่างเพื่อพัฒนาสำหรับเขาอยู่แล้วเขาทำแบบนั้นแน่นอนเพราะเขาทำงานหนักมาตลอดและมีสมาธิเหมือนที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้โอนาน่าคือผู้รักษาประตูที่ดีมากจริงๆอ่ะตามนี้จ้ะอวยแบบคมๆจ้ะดีก็บอกดีไม่ดีวันไหนขึ้นมากูก็ติกูก็ด่ากูสัพย่อเหมือนกันนะบอกกันนะอันนี้ดีก็ต้องยกประโยชน์ให้ถือว่าโอเค เอาไปดูกันที่ช็อตจุดโทษของมาคัสเดอะเมาแรชฟอร์ด MBE นะจ๊ะในเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 เขาได้อยู่โทษในลูกที่ 2 นั่นเองนะหลังจากลูกแรกเนี่ยบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงยิงนำ 1-0 ก่อนทีเนี้ยไอการยิงจุดโทษเนี่ยหลายๆคนก็รู้มันไม่ควรเปลี่ยนคนยิงในเกมใครยิงดีใครเป็นเพชฌฆาตใครได้รับความรับผิดชอบมาก็ควรจะรับผิดชอบไปแต่ล่าสุดบรูโน่ยกให้แรชชี่ยิงโดยบรูโน่ให้สัมภาษณ์สั้นๆบอกว่าเขารู้สึกว่าเขายิงจุดโทษของเขาไปแล้วเพราะนั้นอีกลูกนึงเนี่ยแรชชี่ต้องการประตูต้องการความมั่นใจแล้วก็เป็นคนยิงจุดโทษได้ดีก็ให้แรชชี่ยิงก็แล้วกันส่วนเทนฮากเองก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันบอกว่ามาคัสก็ทำได้ดีนะเพราะนั้นเนี่ยมันคือสปิริตในทีมเราเรามีคนที่ยิงจุดโทษดีๆในทีมหลายต่อหลายคนก็พูดไปนะแต่หนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยเลยนั่นคือตำนานสุกรโลกันเวนวาซ่ารูนี่ตำนานดาวซัลโวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะซึ่งก็บอกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าวะที่ได้รับโอกาสยิงจุดโทษไปจนกว่าจะพลาดจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงมาเปลี่ยนกันยิงแบบนี้เกิดพลาดขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบได้โดยรูนี่มองแบบนี้นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ เวนบอกเลยนะว่าสโมสรกูจะมีคนอยู่โทษแค่คนเดียวอ่ะเข้าใจแหละนะแต่บางคนต้องการประตูนะแต่ตะกอนำ 1-0 เนี่ยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะผู้รักษาประตูก็รู้อยู่แล้วด้วยกับว่าแรชฟอร์ดจะยิงทางไหนเพราะเขาก็เล่นทีมชาติอังกฤษมาด้วยกันนะเคยซ้อมอยู่แล้วนะล้อมเขารู้จักกันดีแหละแต่สุดท้ายมันเข้าไปมันก็รอดไปก็ตามนั้นนั่นแหละถ้าเกิดพี่ฮาร์กก็บอกมีคนอยู่โทษดีๆหลายคนในทีมเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดแรชฟอร์ดพลาดขึ้นมาเนี่ยพี่ฮาร์กจะพูดแบบนี้หรือเปล่าล่ะ รูนี่ก็พูดเหตุผลซึ่งจะดำเห็นด้วยกับรูนี่เพราะอยู่ในสนามจะได้มันคิดเลยเฮ้ยบูโน่มึงยิงสิวะมึงอย่าให้เดอะเมายิงเกิดมันไม่เข้าขึ้นมาจาก 1-0 ไม่เป็น 2-0 เนี่ยเกมเปลี่ยนโมเมนตัมเปลี่ยนเลยนะแต่สุดท้ายพอเข้าไปก็รอดตายเหมือนควายขวิดนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินจากลาลิกาสเปนนะจ๊ะล่าสุดหลังเยดำเคยเซาซีฟังว่าเขาเนี่ยนะหรือบาร์ซ่าเนี่ยเตรียมที่จะผลิตชุดแข่งขันเองแล้วก็ขายเองรับกำไรรับทุกอย่างเข้าไปเต็มๆหลังจากใช้บริการไนกี้อยู่ในตอนนี้แล้วเหมือนเงินมันน้อยก่อนหน้านี้ก็มีพูม่านะเข้ามายื่นข้อเสนอเตรียมจะเพิ่มอัปเกรดให้นะจากเดิมรับไนกี้เท่าไหร่จะเพิ่มไป20 ล้านยูโรอะไรประมาณนี้ก็คุยไปคุยมาล่าสุดไนกี้ก็ยอมปรับข้อเสนอจนถึงปี 2028 ให้เทียบเท่ากับพูม่าทำให้ตอนนี้บาร์ซ่าก็เลยพับแผนที่จะผลิตเสื้อด้วยตัวเองไปเรียบร้อยเพราะมันดูวุ่นวายนะก็สู้ใช้แบรนด์สปอนเซอร์ดีกว่าก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมายก็ต้องรอดูสุดท้ายบาร์ซ่าจะอยู่กับไนกี้ต่อจนถึงปี 2028 หรือจะเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นซึ่งตอนนี้เต็งหนึ่งเลยคือพูม่านั่นเองแต่แผนที่จะทำเสื้อยี่ห้อบาร์เซโลนาพับไปเรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะมาต่อที่ The Special One อย่างโชเซ่มูรินโญ่ในวัย 61 ขวบเนี่ยนะเพิ่งจะโดนปลดจากโรม่าไปและเจ้าตัวก็ตอนนี้ก็เดินสายเที่ยวล่าสุดไปที่ซาอุดิอาระเบียด้วยนะไปร่วมชมการแข่งขันการแข่งรถอะไรเงี้ยแล้วก็เคยมีข้อเสนอจากทีมจากพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงซาอุดิโปรลีกให้เขารับงานแต่มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์ไว้เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมารับงานผู้จัดการทีมให้เร็วที่สุดแต่อยากจะเลือกทีมให้ดีและให้เหมาะสมกับตัวเองในวัย 61 ปีนั่นเองนะโดยน้ำมูบอกแบบนี้บอกว่า มูก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะมูอยากคุมทีมทุกคนก็รู้อยู่แล้วการคุมโรม่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมและวิเศษสุดๆเลยนะมูเนี่ยนะพาโรม่าเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปได้2ครั้งภายใน2ปีซึ่งสโมสรแห่งนั้นเนี่ยนะแทบไม่เคยมีใครทำได้เลยแต่ตอนนี้มูมองแล้วมูกำลังคิดอยู่ว่ามูจะเลือกทีมที่เหมาะสมกับมูให้มัน work จริงๆหากเป็นไปได้เนี่ยมูอยากจะคุมทีมพรุ่งนี้เลยแต่มูจะไม่ใจร้อนแล้วเพราะด้วยวัยตอนนี้มูไม่อยากจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดอีกแล้วอันนั้นคือโชเซ่มูรินโญ่เอารอดูว่าสุดท้ายแล้วมูรินโญ่จะไปคุมทีมไหนน่าจะเป็นต้นซีซั่นหน้าจะดำมองแบบนั้นนะเดี๋ยวกลับมายูไนเต็ดอีกรอบไหมล่ะแก้ตัวอีกสักรอบไหมเอาไหมเอาไหม เอาปิดท้ายเรื่องราวของฟุตบอลไทยหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะล่าสุดเกมที่จะเจอเกาหลีใต้ที่คัดบอลโลก 2026 โซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 4 เนี่ยนะก็ขายตั๋วโซเอาหมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะจ๊ะโดยความจุเกือบ 50,000 ที่นั่งเลยนะในราชมังคลากีฬาสถานก็ขายออกไปหมดเกลี้ยงแล้วนั่นเองนะโดยมาดามแป้งคุณนภาล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนล่าสุดเนี่ยนะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกโอ้โหมีความสุขปลื้มใจมากกับศรัทธาที่มีให้กับทีมชาติไทยของแฟนบอลนั่นเองนะโดยมาดามแป้งบอกแบบนี้บอกว่าไม่มีอะไรจะสำคัญนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังจากผู้เล่นคนที่2ของเรานะคะแป้งเองปลาบปลื้มใจมากนะคะและเห็นว่าศรัทธาของทีมชาติไทยกลับมานะคะอยู่ในสายตาแฟนบอลอีกครั้งหนึ่งเหมือนสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะการเจอเกาหลีเป็นเกมที่ยากแน่ๆนะคะแต่แป้งเชื่อค่ะว่าทีมงานโค้ชและน้องๆนักบอลจะมีกำลังใจและทำผลงานได้ดีแน่นอนและเรามาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดทั้ง90 นาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะเชื่อแป้งนะคะอ่ะเชื่อมาดามแป้งกันแล้วกันบัตรหมดเกลี้ยงแล้วนะโดยไทยเนี่ยนะจะเตะในการเจอเกาหลีใต้เนี่ยไปเยือนเกาหลีใต้ก่อนแล้วจะกลับมาเล่นในบ้านที่ราชมังเนี่ยวันที่ 26 มีนาคม 1 ทุ่มครึ่งนะจ๊ะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 ในช่องทีวีของคุณก็กดดูได้เลยนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ Made in England นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มเลยก็แล้วกันนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok แล้วก็ Line แอดก็แอดมาได้ที่ @Jdumofficial ส่วน IG ของเรานะ @Jdum_official นั่นเอง follow กันได้นะที่ไหรอดนะอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตากันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆก็แล้วกันวันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนอุปสรรคขวากหนามอะไรมาก็ขอให้ผ่านได้สบายๆยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย